สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ในเวลานี้ เราทุกคนจะมีโอกาสได้มา ฟังพระวจนะของพระองค์ เพื่อที่จะหนุนใจเรา ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 15 กล่าวไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา จงรักษาบัญญัติของเรา พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ เมื่อมีคนถามท่านว่า ท่านรักพระเยซูไหม แล้วท่านจะตอบว่าอย่างไรครับ แน่นอน หลายท่านอาจจะตอบว่า ใช่ ข้าพเจ้ารักพระองค์เหลือเกิน ใช่ ข้าพเจ้าเชื่อพระองค์เหลือเกิน แน่นอนว่าเสียงที่ออกมาจากคำพูดของเรา นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่จะเห็นผลลัพธ์ หรือสิ่งที่จะสำแดงออกมาก็คือการกระทำ พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ บอกว่าถ้าเรารักพระเจ้า เราต้องรักษาทางของพระเจ้า รักษาชีวิตของตัวเอง พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ถ้าท่านรักพระเยซู ท่านก็ต้องตอบสนองในสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการในชีวิตของท่าน ถ้าท่านรักพระองค์ ท่านก็ต้องรักษาชีวิตของท่านด้วยการติดสนิทกับพระองค์ ผ่านทางการ ใคร่ครวญพระคำ และการอ่านพระวจนะของพระองค์ ถ้าท่านรักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านก็จะดำเนินชีวิตในทางที่ควรจะเดิน ทางที่เต็มไปด้วยความบาป การล่วงประเวณี การลามกต่างๆ หรือการ ไม่สัตย์ซื่อ ท่านก็จะไม่ทำ เพราะท่านรู้ว่า ทางนั้นจะนำไปสู่ความตายและความพินาศในที่สุด แต่เมื่อถ้าท่านรักองค์พระเยซูคริสต์ ท่านก็จะรักษาชีวิตของท่าน ในการที่จะสัตย์ซื่อ จะรักษาแม้กระทั่งความคิดหรือดวงตาของท่าน พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับ ถ้าท่านรักองค์พระเยซูคริสต์ก็จงใช้ชีวิตของท่านเพื่อประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเอง เช้าวันนี้คำถาม ที่จะถามตลอดทั้งวันนี้ก็คือ ถ้าท่านรักพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านจะทำอย่างไร เราอธิษฐานด้วยกันครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์เจ้าข้า พระคำของพระองค์เป็นความจริง ถ้าท่านทั้งหลายรักเราจงรักษาบัญญัติของเรา ถ้าเรารักองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราก็ต้องรักษาชีวิตของเราให้อยู่ในทางของพระองค์ โปรดเสริมกำลังเรี่ยวแรง โปรดสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะรักษาชีวิต ที่จะเดินในทางของพระองค์ จะตอบสนองความรักที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการไถ่ โปรดนำพาและเสริมกำลังให้กับข้าพระองค์ทุกคนด้วย จึงอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน